ครับแล้ว
ต้องทำอะไรรีบทำนะ
ตำแหน่งของนูนูครับจะ flank มาจากทางด้านข้างแล้วไปแล้วครับเข้ามาก่อนละกันคราวนี้มาแล้วตีมาแล้วกลายเป็นทางฝั่งของแบททีมโอ้ยกระทำโดนละม่อมครับเอาชนะไปได้สองต่อศูนย์
เฮ้ยโหมเฮ้ยโหม เฮ้ย
หมายแล้วโอเวอร์ไฟ
โอ้โห
มาแต่จะจับไม่ทันแต่ซินจับแบบจัดหนักจัดเต็มมาตรงนี้ตายไปก่อนครับชีวิตแรกเคเซเข้าไปกลัวหัวด้านในปิก้าตามมาได้รำไปก่อนแล้วถ่ายมาตรงนี้ทางด้านเคเซก็ตายเหมือนกันเกิดขึ้นมาชีวิตที่สองได้กดล็อกชีวะฟิกเกอร์หลบได้ก่อนทางด้านของโอเวอร์ไฟแต่สุดท้ายก็ตายอยู่ดีครับแล้วจะเปิดไฟเข้ามาทางด้านนู้นได้บินมาใส่ตรงนี้ปิดใครไม่ลงเหมือนกันครับ
เดี๋ยว อุ้ย อ๋อ เวฟบ้านเข้านะครับเวเลสเลยไปกันครับผมอ่าแล้วยังไงครับดาร์คสเลเยอร์ตัวนี้
แล้วเปิดก่อนครับตัวนี้เฟิร์สวันกับทางฝั่งของดีบ็อกอยู่ด้านหน้าครับทางฝั่งเวเรสยังไปกันอยู่ปิก้ายังหามุมเหลี่ยมมาพยายามจะรำมาโดนสับมาตรงนี้ด้วยโบเชเฟอร์เหมือนกันโดดออกมาหนึ่งทีตรงนี้ตั้งตัวกันใหม่ครับ
เฮ้ย จะดีเหรอ อุ้ยเขาดาร์กต่อดิเงี้ย
โอ้เรียกว่ามาเทคเลยครับแล้วกลายเป็นทางฝั่งแม้ทีมเอามาได้เหมือนกันครับกับดัสเลเยอร์ตัวนี้ครับ
เสียเหลี่ยม โอ้ภาพเดิมๆที่คุณคุ้นเคยครับผมหมายถึงไอ้มุมไอ้พุ่มนั่นแหละไอ้พุ่มซ้ายบัฟฟ้าเนี่ยนะครับพยายามจะเข้าไปบวกตรงนั้นนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าแมสบอกว่าเอ้ยยังไม่เข็ดใช่ไหมมุมเนี้ยนะครับโอ้โหโดนสวนก็ไปดอกนะฮะ
โอ้โห เปิดเปิด map ไหมเคเซเปิด map
หลอนแล้วนะ
เอาเอาแบบเอาเอาของของของโลเปิด map ไหมในเมื่อแบบเล่นกันมุมนั้นบ่อยเหลือเกิน
อ่า โดนสองรอบฮะแล้วเป็นรอบแบบจุกๆด้วยนะเป็นรอบแบบหวาดเสียวแล้วนี่เขาก็ได้กลับมาคุมแมปนะครับ
เออ เออ
โอ้โหแมทเล่นดีจริงๆครับผมในการดักคุมพื้นที่ตรงนั้นนะฮะหม่อม
ครับผม ฮะตอนนี้ห้าต่อห้าครับแต่คลิป คลิปใหญ่ดันสองข้างอยู่นะสำหรับทางด้านแมททีมครับแล้ว
ใช่ใช่ ต้องทำอะไรรีบทำนะ
ตำแหน่งของนูนูครับจะ flank มาจากทางด้านข้างแล้วไปแล้วครับเข้ามาก่อนละกันคราวนี้มาแล้วตีมาแล้วกลายเป็นทางฝั่งของแมททีมโอ้ยกระทำโดนละม่อมครับเอาชนะไปได้สองต่อศูนย์
เฮ้ยโหมเฮ้ยโหม เฮ้ย โอ้ ว่าแล้วภาพนี้
ครับแล้ว
ต้องทำอะไรรีบทำนะ
ตำแหน่งของนูนูครับจะ flank มาจากทางด้านข้างแล้วไปแล้วครับเข้ามาก่อนละกันคราวนี้มาแล้วตีมาแล้วกลายเป็นทางฝั่งของแมททีมโอ้ยกระทำโดนละม่อมครับเอาชนะไปได้สองต่อศูนย์
เฮ้ยโหมเฮ้ยโหม เฮ้ย
ครับ
ต้องทำอะไรรีบทำนะ
แล้ว ตำแหน่งของนูนูครับจะ flank มาจากทางด้านข้างแล้ว
เฮ้ยโหมเฮ้ยโหม
ไปแล้วครับ
เฮ
เข้ามาก่อนละกันคราวนี้มาแล้วตีมาแล้วกลายเป็นทางฝั่งของแมททีม
้ ย
แล้วเอาไงครับ
เฮ้ยเฮ้ยสูตรคุ้นคุ้นสูตรคุ้นคุ้นโอ้
เอ้ย กะทำการโดยละม่อม
โหเดี๋ยวก่อนทีมเหรอโอ้โห
กะทำการโดยเอาคลิปคลิปฮัลโหล
คีบคีบบีคีบบีต้องเคลียร์คีบก่อนตีกันไปแล้วเรียบร้อยครับ What the hell โอ้ย
ฮัลโหล เพราะสองทีมมิด้อา
โอ ย โอ้ย
แทบจะมิดหลอด
ใช่ครับจะไม่ไหวครับผมอ่ะไฟนี้ฟอร์เรนมีออมนี้นะครับกับทรอยครับผมมีลุ้นครับมีลุ้นคือถ้าไม่เล่นนี่ถ้าแบบเล่นอยู่หน้าบ้านอย่างนี้ยังไงดีวาน่าจะรอเวลาแพ้นะครับ
ใช่ครับ
จะต้องแบบบังคับไฟสักดอกหนึ่งนะครับ
ว่าไป
แต่มันมันพูดง่ายนะผม
ใช่ครับคือคลิปคลิปต้องยอมรับว่าคลิปของทางทีมแฟลชตอนนี้ทำไว้ดีด้วยนะครับมาค่อนข้างที่จะลึกเลยครับแล้วจะไปเดินไล่เกรย์ไอ้จะไปเดินไล่ทางด้านของเก่าครับ
<laughs> มันพูดง่ายมันทำยากครับ โอ้โหได้ดาร์กอีก ใช่ครับ
เก่าก็แค่โดดอย่างสเปนเดอร์หนีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
ใช่ไม่น่าตายอยู่แล้วนะคือถึกมากแล้วเขาพก flicker มาไงก็ด้วยสาเหตุนี้ครับคือไม่ได้มารับฟอร์เรนหรอกก็แค่หนีเจอก็ดีนะครับ
อืม แล้วเอาไงครับ
เฮ้ยเฮ้ยสูตรคุ้นคุ้นสูตรคุ้นคุ้นโอ้
เอ้ย กะทำการโดยละม่อม
โหเดี๋ยวก่อนทีมเหรอโอ้โห
กะทำการโดยเอาคีบคีบฮัลโหล
คีบคีบบีคีบบีต้องเคลียร์คีบก่อนตีกันไปแล้วเรียบร้อยครับ What
ฮัลโหล นานี้ แล้วเอาไงครับ
เฮ้ยเฮ้ยสูตรคุ้นคุ้นสูตรคุ้นคุ้นโอ้
เอ้ย กะทำการโดยละม่อม
โหเดี๋ยวก่อนทีมเหรอโอ้โห
กะทำการโดยเอาคีบคีบฮัลโหล
คีบคีบบีคีบบีต้องเคลียร์คีบก่อนตีกันไปแล้วเรียบร้อยครับ What
ฮัลโหล แล้วเอาไงครับ
เฮ้ยเฮ้ยสูตรคุ้นคุ้น
เอ้ย กะทำการโดยละม่อม
สูตรคุ้นคุ้น โอ้ โหเดี๋ยวก่อนทีมเหรอ
กะทำการโดยเอาคีบคีบฮัลโหล
โอ้โห คีบคีบบีคีบบีต้องเคลียร์คีบก่อนตีกันไปแล้วเรียบร้อยครับ What
ฮัลโหล
คอมแชนแนล